บทที่10 part 2คนรอ มหาวิทยาลัยของหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยระดับท็อปดังนั้นจึงมีแต่พวกหัวกะทิหนึ่งต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อให้เรียนทันเพื่อนและทำเกรดดีๆเอาไว้สมัครเรียนต่อปริญญาโทแต่ถึงจะหนักหนาแค่ไหนหนึ่งก็ไม่เคยหยุดติดต่อผ้าฝ้ายหนึ่งส่งข้อความไปหาน้องโทรไปบ้างแต่ส่วนใหญ่น้องจะไม่รับถ้านับสถิติแล้วโทร50ครั้งจะรับสายแค่1ครั้งแล้วก็คุยแค่1นาทีเพราะน้องบอกว่าไม่ว่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้ ผ้าฝ้ายทำอะไรอยู่ คนแดนไกลดีใจหลังจากที่ไม่ได้เห็นหน้าอีกคนตั้งนานผ้าฝ้ายโตเป็นสาวแล้วตอนนี้อยู่ม.5 นี่สินะนับวันก็ยิ่งโตความสวยก็ยิ่งออกหนึ่งเองก็ชักจะเริ่มห่วงน้องเข้าไปทุกที เพิ่งอาบน้ำค่ะฝ้ายไม่สะดวกคุยแค่นี้ก่อนนะคะคุณหนึ่ง แล้วผ้าฝ้ายก็วางสายไปเสียดื้อๆหนึ่งนั่งคอตกเพราะสาวไม่สนใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ดีที่หม่ามีคอยส่งข่าวว่าอีกคนยังไม่มีแฟนถึงจะมีหนุ่มๆมาจีบแต่น้องก็ไม่มีทีท่าจะสนใจเรื่องความรักใครมันก็พอทำให้หนึ่งโล่งใจได้เปลาะหนึ่ง ส่วนพระแพรน้องสาวของบ้านเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของพี่สาวซึ่งชอบทำตัวลับๆล่อๆมักคุยโทรศัพท์ปริศนากับใครก็ไม่รู้พอพระแพรเห็นเข้าพี่สาวก็มักจะกดวางสายในทันทีหรือบางทีก็มีสายเข้าโทรมาเป็นสิบสิบสาย แต่พี่สาวของพระแพรก็ดันไม่รับ วันนี้เป็นไงเป็นกันพระแพรใช้โอกาสที่พี่สาวลงไปช่วยงานคุณป้าเจ้าของหอแกล้งทำเป็นว่าตนท้องเสียไปช่วยไม่ไหวแล้วแอบเอาโทรศัพท์พี่สาวที่วางอยู่ข้างเตียงมากดเปิดเครื่องลองใส่รหัสผ่านผิดๆถูกๆทำแบบนี้อยู่3ครั้งจนในที่สุดพระแพรก็เปิดล็อกโทรศัพท์ของพระฝ้ายจนได้ ในโปรแกรมสนทนามีหลายคนมากส่วนใหญ่คือเพื่อนๆที่โรงเรียนทว่ากลับมีบัญชีหนึ่งที่ชื่อว่าคิดถึงฉันไหม นี่แหละที่ไม่คุ้นเลยพระแพรกดเข้าไปดูถึงได้รู้ว่าเป็นคุณหนึ่ง พระแพรนั่งอ่านข้อความทั้งหมดที่พี่สาวและคุณหนูคนโตคุยกันสุดท้ายก็จับใจความได้ว่าเหมือนคุณหนึ่งจะชอบพี่สาวของเธอน้ำตาพระแพรพานจะไหล ไอดอลของเธอจะกลายมาเป็นพี่สะใภ้เหรอเนี่ย แล้วดูที่พี่พระฝ้ายพิมพ์ตอบไอดอลสิ ค่ะไม่ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะแค่นี้นะคะ มีอยู่แค่ไม่กี่คำ เฮ้ยเย็นชาจริงๆเลยพี่ฝ้ายนะพี่ฝ้ายวันนี้ต้องถามให้รู้เรื่อง เวลาพักเที่ยงมาถึงพระฝ้ายขอคุณป้าเจ้าของร้านห่อข้าวขึ้นมาฝากน้องสาวถึงที่ห้องโดยว่าน้องสาวอ้างว่าไม่สบาย ข้าวมาแล้วจ้าแพรเป็นยังไงบ้าง พี่สาวถามน้องฝาแฝดด้วยความเป็นห่วงโดยไม่รู้เลยว่ากำลังจะถูกซักฟอกจนขาวสะอาด หายหรือยังยังปวดท้องอยู่ไหมแพร เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมนั่งหน้าเครียดเลยล่ะ เป็นค่ะนี่ไง แล้วพระแพรก็หยิบมือถือขึ้นมาโชว์หรา พี่ฝ้ายแอบติดต่อคุณหนึ่งลับหลังแพรพี่ฝ้ายก็รู้ว่าคุณหนึ่งเป็นไอดอลของแพรทำไมทำกับน้องแบบนี้ล่ะ พระแพรโกรธพี่สาวหน้าดำหน้าแดง คือแพรฟังพี่ก่อนพี่ไม่ได้คิดอะไรกับคุณหนึ่งแบบนั้นเลยนะ ผู้เป็นพี่สาวร้อนตัวเพราะกลัวว่าน้องจะจับได้ หยุดเลยค่ะ พระแพรยกมือห้ามแบบใส่จังหวะและขยับคอเหมือนหนังอินเดียที่เคยเห็นในทีวีขณะที่พี่สาวรับประทานไปเรียบร้อยแล้ว นี่น้องสาวผ้าฝ้ายจะมาอารมณ์ไหนกันนะ นอกจากพี่ฝ้ายจะแอบคุยกับคุณหนึ่งมานานแล้วไหนจะเรื่องผ้าพันคออีกที่บอกว่าถักไปบริจาคนั่น โกหกทั้งเพพี่ฝ้ายยัง พูดมาถึงตรงนี้พระแพรก็เปลี่ยนท่ายกมือที่ห้ามพี่สาวเอามากุมหัวใจของตนแทนแล้วทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เล่นใหญ่แบบรัชดาลัยเธียเตอร์ พี่ฝ้ายยัง ทำร้ายจิตใจแพรด้วยการ ไม่รับสายคุณหนึ่งบ้างคุยกับคุณหนึ่งด้วยคำพูดที่เย็นชาจิตใจพี่ฝ้ายทำด้วยอะไรนั่นไอดอลของแพรนะบอกแพรมาเดี๋ยวนี้เลย พระฝ้ายได้แต่อึ้งตอนแรกคิดว่าน้องจะโกรธหรือว่าเกลียดที่เธอแอบคุยกับคนที่แอบปลื้มที่ไหนได้น้องสาวกำลังเล่นตลกให้เธอดู แล้วยังไง พระฝ้ายงงจนทำอะไรไม่ถูก ก็พี่ฝ้ายอ่ะอย่าเหยียบย่ำหัวใจของไอดอลแพรด้วยการเฉยชาแบบนี้สิคุณหนึ่งจะเจ็บปวดแค่ไหนแพรละสงสารคุณหนึ่งจริงๆ พระแพรพูดไปก็เงยหน้ามองฝ้าเพดานไปไม่รู้ว่าคุยกับใคร พี่ไม่เข้าใจ คือแพร แล้วพี่ต้องทำแบบไหน เอาคุณหนึ่งเป็นแฟนให้ได้ถ้าพี่ฝ้ายได้เป็นคนในครอบครองของคุณหนึ่งแล้วแล้วก็ ฮิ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 แพรยอมเดี๋ยวแพรจะช่วยพี่ฝ้ายเรื่องคุณหนึ่งเอง พระแพรหัวเราะเหมือนตัวร้ายในละครแล้วก็เปลี่ยนมาทำท่าทางเลียนแบบโคนันยอดนักสืบจิ๋วตอนพูดประโยคอะไรเด็ดๆออกมาสักอย่าง ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่และชื่อของเขาคือยอดนักสืบจิ๋วโคนัน อะไรประมาณนี้ พี่ว่า พี่ต้องลงไปแล้วล่ะเดี๋ยวป้ารอนาน พระฝ้ายเห็นท่าไม่ดีจึงรีบชิ่งออกจากห้องพักทันทีอากาศร้อนอาจทำให้น้องของเธอเป็นบ้า เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวพี่ฝ้ายวันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ พระแพรรีบตามพี่สาวออกจากห้องไปวันนี้เธอต้องคุยกับพี่ให้รู้เรื่อง คุณหนึ่งขาไม่ชอบแพรไม่เป็นไรมามะมาเป็นพี่สะใภ้ของแพรซะดีๆฮิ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  คนเมาอากาศร้อนล็อกห้องแล้วตามพี่สาวลงไปติดๆหลังจากนั้นพระแพรก็กลายเป็นพันธมิตรกับหนึ่งโดยการช่วยหนึ่งจีบพี่สาวของตนเรียกได้ว่าสองคนนี้คุยกันเกือบทุกวันเรื่องที่คุยส่วนมากก็เป็นเรื่องของพระฝ้ายยกตัวอย่างเช่นวันนี้พระฝ้ายไม่อ่านข้อความหนึ่งจึงรีบฟ้องน้องสาววงเล็บว่าที่แฟน พระแพรพี่โทรหาพระฝ้ายไม่รับไปไหนหรือเปล่า นี่คือข้อความที่หนึ่งส่งหาน้องส่วนพระแพรที่ใช้ชื่อแอคเคาว่าพระแพรที่สวยที่สุดในแถบนี้ก็ตอบว่า ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างๆแพรนี่แหละเดี๋ยวแพรวิดีโอคอลนะคะ พี่ฝ้ายทำไมไม่รับโทรศัพท์คุณหนึ่งคะ แล้วพระแพรก็ลุกขึ้นจากเตียงทั้งที่กำลังมาสก์หน้าอยู่ซึ่งแผ่นมาร์กหน้าก็เป็นของที่หนึ่งส่งมาให้จากอเมริกาเป็นของขวัญสำหรับเด็กดีอย่างพระแพรเองฮีฮีฮี อ๋อเหรอพี่ไม่เห็นได้ยินเสียงโทร พระฝ้ายโกหกคำโตเธอรู้ว่าคุณหนึ่งโทรหาแต่ไม่อยากรับ ก็เดี๋ยวนี้อีกฝ่ายรุกหนักมากบอกคิดถึงบอกว่าเธอสวยถามว่าพระฝ้ายมีใครมาจีบหรือเปล่าจนเธอรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาพูดเรื่องนี้ก็เลยหลีกเลี่ยงอีกคนซะ ส่วนน้องสาวตัวดีของพ่อฝ้ายนะหรอริอ่านจะเป็นแม่สื่อแม่ชักตั้งแต่เป็นเพื่อนกับคุณหนึ่งในแอปพลิเคชันนี้ก็คุยกันแล้วก็นินทาพ่อฝ้ายตลอดทั้งที่ผู้เป็นพี่สาวก็นั่งอยู่ในห้องด้วย คุณหนึ่งคะรอสักครู่นะคะ พระแพรพูดเสียงอ่อนหวานกับไอดอลของตน นี่พี่ฝ้ายรับสายไปเลยนะคุยกับคุณหนึ่งซะห้ามเสียมารยาทกับคุณหนูเข้าใจไหม พอพูดกับคุณหนึ่งละเสียงสองพอคุยกับพี่สาวนี่ยังกับแม่ดุลูกพระฝ้ายได้แต่คิดในใจเดี๋ยวนี้น้องของเธอชักจะเอาใหญ่แล้ว สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง พระฝ้ายทักทายอีกคนอย่างจำใจเวลานี้ที่ไทยเป็นตอนค่ำส่วนของอีกคนเป็นตอนกลางวันคุณหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่โรงอาหารเพราะพระฝ้ายเห็นคนเดินถือถาดอาหารไปมา อย่าอ่านหนังสือมากนะพักผ่อนบ้างพระแพรบอกว่าบางคืนก็นอนตี 3เลยเหรอฉันเป็นห่วงเธอจัง หนึ่งพูดผ่านหูฟังทำสีหน้าเป็นกังวลกลัวว่าสาวน้อยจะเครียดเกินไป ใกล้สอบแล้วค่ะแค่เดือนเดียวหลังจากนี้ก็สบายแล้ว ฝ้ายขอตัวก่อนนะคะ พี่เป็นห่วงนะคิดถึงด้วย บาย แล้วหนึ่งก็ปิดท้ายก่อนจะกดวางสายไปพระฝ้ายยื่นมือถือคืนคนน้องอีกคนกำลังอ่านการ์ตูนอยู่ใครกันนะที่ตอนเด็กๆอยากเป็นพยาบาลพอตอนนี้อย่าว่าแต่พยาบาลเลยเอาให้จบม.6 ให้ได้ก่อนพระฝ้ายบอกให้พระแพรอ่านหนังสือทุกวันแต่น้องหัวไม่ไปทางด้านการเรียนจึงไม่ชอบและไม่ใส่ใจเท่าที่ควรพระแพรชอบทำอาหารทำอะไรก็อร่อยความฝันของเด็กสาวจึงอยากเป็นเชฟแต่งามตาบอกลูกๆว่าต้องเรียนจบแล้วมาช่วยงานคุณไพลินให้ได้ซึ่งพระฝ้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสาวจะเอายังไงนี่ก็ใกล้สอบแล้วหนังสือก็ไม่อ่านกะจะเดาอย่างเดียวบอกจนปากจะฉีกแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระฝ้ายได้แต่ส่ายหน้าแล้วก็หันมาสนใจหนังสือของตัวเองต่อ <laughs> พระแพรหัวเราะเบาๆกับการ์ตูนในมือส่วนพระฝ้ายก็ได้แต่ทำใจถ้าทำงานได้เพิ่มก็ตั้งใจว่าจะขอแม่ขยับลงไปอยู่ห้องแอร์ที่ราคาแพงกว่าความร้อนทำให้คนเป็นบ้าได้จริงๆ